กองกำลังบูรพาปิดล้อม จับคาไร่อ้อย สามสิบแปด ชีวิตชาวกัมพูชาหนี ความอดอยากลักลอบเข้าไทยบอกรัฐบาลไม่เหลียวแล ไม่มีงานขาดรายได้จนยอมเสี่ยงชีวิตหวังหาเงินเลี้ยงชีพ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันเอก ชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศ กองกำลังบูรพาสั่งการให้พันเอกเมธีคำเต็มผู้บังคับการชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสอง นำกำลังพลกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์สี่ ร่วมกับกองพันทหารม้าที่ สามสิบ นำกำลังร่วมกันเข้าปิดล้อมจับกุม สามสิบแปด แรงงานเถื่อนชาวเขมรที่ลักลอบข้ามแดนช่องทางธรรมชาติจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทย บริเวณไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านโนนขี้เหล็กตำบลผ่านศึก อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วเป็นชาย ยี่สิบ คนหญิง สิบเจ็ด คน และเด็กหญิง หนึ่ง คน ตรวจสอบไม่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารอนุญาตทำงานในประเทศไทยจึงควบคุมตัวทั้งหมดมาทำการซักถามที่กองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์สี่ ตำบลผ่านศึกออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว จากการซักถามเบื้องต้นทั้งหมดให้การว่าเดินทางมาจากภูมิลำเนาในประเทศกัมพูชาลักลอบเข้าไทย ช่องทางธรรมชาติ เพื่อมาหางานทำเนื่องจากอยู่ฝั่งกัมพูชา ประสบปัญหาความอดอยากไม่มีงานทำขาดรายได้ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้รัฐบาลกัมพูชาก็ไม่เหลียวแลปล่อยประชาชนอดอยากอยากจนต้องยอมเสี่ยงชีวิตลักลอบเข้าไทยเพื่อมาหาเลี้ยงชีพในต่างแดน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเผยว่าเหตุการณ์นี้เป็นเครื่องยืนยันถึงวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังคุกคามประชาชนชาวกัมพูชาอย่างรุนแรง และเป็นเรื่องที่รัฐบาลกัมพูชาต้องหันมาให้ความสำคัญอย่างเร่งด่วน เพราะประชาชนชาวกัมพูชากำลังหนีตายจากความอดอยากที่บ้านเกิด และไม่สามารถรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลกัมพูชาได้ จึงดิ้นรนหนีอดตายลักลอบเข้าไทยเป็นรายวัน จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวชาวกัมพูชาทั้ง สามสิบแปด คน ส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป